จะเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ เจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ เพราะว่า เอ่อ อี พี แรกเนี่ยจะเป็นคำแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะเปิด โหมด มืออาชีพเพื่อสร้างรายได้จาก Facebook เนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นข้อเสนออีกอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่สำคัญเลยในเรื่องของ การติดตามนะคะ บางคนบอกว่าอยากได้จำนวนผู้ติดตามเยอะๆ แล้วจะต้องทำอย่างไรดี อะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆจะบอกว่ามันไม่ยากเลยนะคะ ว่าการที่ต้องการให้มีคนมาติดตามเราเยอะๆเนี่ย เราต้องให้ก่อนเป็นผู้รู้จักการให้ ให้ในที่นี้ก็คือให้เวลานะคะ เวลาในการดูคลิปจน จบนะคะ จริงๆมันเป็นพื้นฐานจริงๆ แต่บางคนยังไม่เข้าใจ เพราะว่าบางคนเร่งแต่หาจำนวนผู้ติดตาม ด้วยความรีบแล้วก็ใจร้อนจนเกินไปนะคะ จนทำให้บางครั้ง เอ่อ เกิดเซลล์สั้นหมดอายุเนาะ ก็คือมีการกดติดตามกันแบบ มาเร็วผิดปกติ นะคะ แล้วก็ เอ่อ เซลล์จึงทำให้เซลล์สั้นหมดอายุ ในที่นี้อาจจะถูกปิด หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางคน ห้า วัน หก วัน ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ ก็คือจะไม่ดี เอ ไอ มันมองว่ามันไม่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นวิธีการที่เราจะต้องการผู้ติดตามอย่างเป็นธรรมชาติแล้วเป็นระบบมากที่สุดก็คือ ก็ทำเป็นสเต็ปนะคะ ก็คือในเรื่องของการดูคลิปเพื่อนจนจบนะ อันนี้ต้องบอกว่าดูจนจบนะคะ ต้องให้เวลานิดนึงนะคะ ดูจนจบ พอจบแล้วก็อันนี้ก็กดถูกใจให้เพื่อนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อการมีปฏิสัมพันธ์ อ่า ตรงนี้สำคัญนะ บางทีพอเราคอมเมนต์ไปนะคะ การคอมเมนต์เนี่ยต้องคอมเมนต์ด้วย เอ่อ คำ ถ้อยคำที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วคืออาจจะมี เขาเรียกว่ายังไงอะ คือดูเนื้อหาของเพื่อนก่อนเนาะ ว่าเพื่อนเขาพูดเรื่องอะไร แล้วก็ เอ่อ คอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาของเพื่อนนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการพูดคุยถามเพื่อต้องการคำตอบ คือมีปฏิสัมพันธ์กลับมานะคะ แล้วก็ค่อยคำที่ใช้ก็อาจจะยาวสักนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่คอมเมนต์ไปแบบนั้นเนี่ย พอเพื่อนอ่านแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่า เอ้ย เออ เขาดูคลิปเราจริงๆ เนาะ พอเขามีเวลาเขาก็จะกลับมาตอบเราตามมารยาท อันนี้ต้องบอกนะว่าตามมารยาทมันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วแต่ในกรณีตรงเนี้ยต้องบอกแบบนี้ ในเรื่องการคอมเมนต์เพื่อนไปเนี่ยนะคะ มันสำคัญ เพราะว่าถ้าเราคอมเมนต์แบบเดิมๆซ้ำๆก็จะมีปัญหาอีก แต่ทุกอย่างทำให้เป็นธรรมชาติดีที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ ค่อยไปกดติดตาม จะต้องบอกแบบนี้ คือทุกอย่างมันต้องเป็นระบบอะค่ะ การที่เราจะเปิดสร้างรายได้จาก Facebook เนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำไปด้วยตัวคนเดียว บางคนบอกว่า เอ่อ ก็ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องไปติดตามใคร บางคนที่เขาเป็นช่องใหญ่ๆจริงๆเนี่ยนะคะ คือถ้าเขาทำคอนเทนต์เนื้อหาออกมาดี แล้วมันน่าติดตามเนาะ มันมีความรู้ มันมีความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ นั่นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ อาจจะ อาจจะคิดว่าคอมเมนต์ เอ่อ คอนเทนต์ตัวเองเนี่ยดีแล้ว เดี๋ยวก็มีคนมาตามเอง ทีนี้อยากให้ดูตัวอย่างนะคะ พอดีไปเจอ เอ่อ คลิปคลิปหนึ่งของน้องท่านหนึ่งนะคะ เขาทำในเรื่องของการลงคลิปเรียวเนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่าเขามีหน้าที่ลงคลิปอย่างเดียวเลย เขาลงแล้วเขาทิ้งเลยนะคะ แล้วพอเรื่องของการเปิดโหมดมืออาชีพมันดังเนี่ยค่ะ เขาก็เลยมาลองเปิดดูคลิปของเขา เอ่อ แรกๆเนี่ยเขาได้เป็นแสนเลยนะคะ เป็นหมื่น พอหลังจากนั้นเรื่อยๆมายอดการดูของ ของเพื่อนน่ะ เหลือแค่หลักร้อย หลักสิบ ถามว่าสาเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น คือเขาได้แต่ลงคลิปอย่างเดียวใช่ไหมคะ โดยที่เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเลย ไม่ไปตามคนอื่นเลย ไม่ไปดูคลิปคนอื่นเลย การเปิดการมองเห็นของ เอ ไอ ใน Facebook อ่ะ เขาก็เลยไม่ดัน ไม่ส่งคลิป เพราะว่าตัวไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเขา เขาก็เลยออกมาทำคลิปว่าการทำ เอ่อ ในเรื่องของเปิดโหมดมืออาชีพอ่ะ คุณต้องมีสัมพันธ์ค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเขาด้วย เขาเลยต้องกลับมาตั้งต้นใหม่ โดยการที่ว่าต้องมา มีน้ำใจกับคนอื่นบ้าง มาตามคลิปคนอื่นบ้าง มาดูคลิปคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าต้องการให้คนอื่นมาดูคลิปของเราอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ เอ ไอ เขามองนะว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเปล่านะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ คือที่ทำแบบนี้แล้วต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าบางคนเนี่ยคิดมาก อันนี้เล่าให้ฟังเลยนะคะ ไปตามเพื่อนแล้วพอเพื่อนไม่ตามกลับเนี่ย หรือไปเม้นเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เม้นกลับอ่ะ โกรธ คือก็เลยบอกว่า คือจริงๆอ่ะบางทีอ่ะเพื่อนอ่ะเขามีเหตุผล โดยเฉพาะตัวเองเนี่ยนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าการกลับมาคอมเมนต์อ่ะมันเป็นหนึ่งในข้อบังคับที่ทาง Facebook เขาบังคับเราอยู่แล้ว ถ้าอย่างกรณีคุณกอเนี่ยนะคะ คุณกอเนาะ มาติดตาม Kruwi นะคะ เออ คอมเมนต์มาให้ Kruwi แล้วเนี่ยนะคะ แล้ว แล้วตัวเราเนี่ย เอ่อ คอมเมนต์กลับไม่ได้ เพราะเซลล์สั้นมัน มันถูกปิด มันถูกบล็อกเนี่ยค่ะ เชื่อไหม เอ่อ เราอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าทาง Facebook อ่ะเขาจะขึ้นเตือนมาว่า เอ้ย เราต้องกลับไปตอบคอมเมนต์เพื่อน ฉะนั้นบางคนที่เขาไม่สามารถอ่ะ ต้องบอกแบบนี้หนึ่ง คือเขาอาจจะละเลยได้ หรือสอง เขามีเหตุผลในเรื่องการถูกบล็อกคอมเมนต์ ฉะนั้นเพื่อนๆก็อยากให้มองว่า ให้อยากให้มองผ่าน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้ายิ่งเราไปดูคลิปของคนอื่นเนี่ยนะคะ แล้วเราทำตามสเต็ปแบบที่บอกตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะคะ Facebook เขาเห็น อ่า ว่าเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอ เราเนี่ยทำตามกฎของ Facebook นะคะ เขาจะเปิดการมองเห็นให้คลิปของเรา ให้โพสต์ของเราเองเพื่อนๆ ฉะนั้นทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาก็ก็กำลังทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่บางครั้งอาจจะตกหล่นไปบ้าง หรือว่ามันหลุดไปบ้าง ก็อย่าไปถือสา หรือว่าอย่าไปกังวลว่าเพื่อนไม่ตามกลับเรา เราต้องไปยกเลิกติดตาม ไปบล็อกเขา เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำแบบเนี้ย เอ ไอ ใน Facebook เขามองแล้วเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน ว่าอันเนี้ยอ๋อคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเชิงลบ คุณเป็นเชิงลบ Facebook เขาก็ไม่โอเคนะคะ เขาก็จะไม่เปิดการมองเห็นให้อีกเหมือนกัน อันนี้มองในมุมว่าเขาก็ต้องการความมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็การเรารู้สึกว่าเขาก็ละเอียดอ่อนนะ อันนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะ ดังนั้นการติดตามเพื่อนน่ะมันสำคัญมากนะคะ จึงอยากฝากเพื่อนๆด้วยว่าแม้แต่ การที่เราไปไลฟ์ภาพนิ่งนะคะ บางคนบอกว่าอาจจะมองข้ามว่าในเรื่องของภาพนิ่งเนี่ย เออเราดูแค่คลิปฉันก็ปวดหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็พอเห็นภาพนิ่งก็กดถูกใจให้สักนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะ เพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นการที่เรามีปฏิสัมพันธ์อีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาผ่านตาเรามาน่ะ ไม่ต้องไปเลือกอะ เพราะเลือกแล้วมันก็จะแบบ เราก็รู้สึกแบบว่าไงคะ เอ่อ ดูไปเอา เอาเวลาว่างของเราจริงๆนะ ว่าเรามานั่งไล่ดูคลิปบางคนน่ะ คือ <coughs> ขึ้นฟีดมาเนี่ยนะคะ สำหรับตัวเองอะ พอขึ้นฟีดของใครมาเนี่ย ก็ดูค่ะ ไล่ดู ดูนั่งดูไปแบบนั้น เพื่อที่เราก็เออ ขึ้นมาเราก็ดูจะได้ไม่ต้องไปเวียนหัวด้วยเนาะ เราก็ดูไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนอย่างที่บอกนะคะ แล้วในเรื่องของภาพนิ่งก็อย่าลืมนะเพื่อนๆว่าภาพนิ่งก็มีประโยชน์นะคะ Facebook เขา เขาสังเกตหมดนะ เขาจับมันเป็นระบบ เอ ไอ ระบบคอมพิวเตอร์นะ ดังนั้นน่ะเราทำไปเถอะค่ะ ทำแบบเนี้ยต้องบอกว่าพอทำดีไปเนี่ย เดี๋ยวมันได้ดีเอง เพื่อนๆฝากบอกไว้นะคะว่าไม่ต้องไปคิดมาก แล้วก็เวลาเพื่อนไลฟ์สดเนี่ยนะคะ ก็สำคัญอีกเหมือนกัน ไลฟ์สดเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับผู้ไลฟ์นะ เป็นประโยชน์สำหรับผู้ไลฟ์มาก เพราะว่าเปิดนาทีการมองเห็นการรับชมให้มากขึ้น เพราะว่าอีกเป็น เป็นเคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงนะคะ บางคนผู้ติดตามเป็นหมื่นเลย แต่จำนวนน่ะเป็นหมื่นเป็นแสนเลย แต่นาทีการรับชมอะกลับไปไม่ถึงไหน เพราะว่า เอ่อ มันขาดยอดการรับชมไปไงคะ แล้วบางทีก็ต้องมาปั้น ปั้นในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าบางทีพอเขาเห็นคลิปเราก็กดติดตามติดตามโดยที่เขาไม่ได้มาดูคลิปเรา เพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์หรืออะไรเป็น เป็นส่วนประกอบนะ อันนี้เป็นส่วนประกอบเล็กๆนะคะ ก็เลยจะบอกว่าการไลฟ์สดมันจำเป็นใช่ไหมสำหรับตัวเราที่เวลาเราไลฟ์แล้วเนี่ยนะคะ มันคือเปิดนาทีการมองเห็นให้สำหรับคนไลฟ์นะ แต่จะบอกสำหรับคนที่ติดตามที่เมื่อกี้คุยบอกไปว่าการติดตามสำคัญ แม้กระทั่งการไลฟ์สดเพื่อนๆ ไลฟ์สดเนี่ยเป็นการแสดงออกซึ่งปฏิสัมพันธ์ที่ดีที่สุด เวลาเพื่อนไลฟ์อะค่ะ เข้าไปให้กำลังใจ เข้าไปคอมเมนต์เนาะอาจจะเพื่อนที่กำลังไลฟ์อยู่แล้วเราเข้าไปให้กำลังใจเขาแบบนี้ค่ะ อันเนี้ย Facebook มองว่ามันเป็นการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น และการไลฟ์สดน่ะมันเป็นทางตรงเลย พอเราทักทายปุ๊บเนี่ยเออมันเหมือนการโต้ตอบทางตรง แล้วเขาทักทายตอบกลับมาเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของการมีปฏิสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ดังนั้นนะคะ การมีผู้ติดตามที่ต้องการผู้ติดตาม เพื่อนๆต้องไปติดตามเพื่อนๆก่อน แล้วมันจะมียอดผู้ติดตามกลับมาเอง อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่ายังไงเป็นเป็นเทคนิคที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ แต่บางคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะว่าทำตามเทคนิคขั้นตอนดังนี้นะคะเอ่อเพจเฟซของคุณเนี่ยนะคะ ก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น มันก็จะโตขึ้น คุณต้องให้ใจเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนก็จะให้ใจกลับมา แล้วเราจะโตไปด้วยกันก้าวไปพร้อมๆกันค่ะ การเดินไปคนเดียวในระบบของการเปิดโหมดมืออาชีพมันไม่สามารถทำได้ คุณต้องมีเครือข่ายต้องมีเพื่อน ดังนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆที่เอามาฝากก็ สู้ๆนะคะ แล้วก็ลองเอาเทคนิคไปใช้ดู วันนี้ก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ